ตูแล้วนี่
เลือดสำโรงจะได้เล่นบอลก่อนครับ เริ่มเลยลงมาทางด้านในแดนของเลือดสำโรงครับขึ้นหลังมา
กี้ไม่ดับอันนี้ดับ เหนื่อยเหนื่อยกดอ่ะ
ติดทางด้านนนสวรรค์ครับนนสวรรค์ล็อกบอลจังหวะมา
มึงรอดูด้วยมันชอบดับ
ยังอยู่ในเท้าของทางด้านนนสวรรค์ป้ายบอลต่อมาไม่ดีเท่าไหร่มาที่เลือดสำโรงครับสำโรงหมู่ที่7ล็อกบอลมาก็ยังติดที่ทางด้านบ้านนนสวรรค์ครับมีทางด้านนนสวรรค์ครับตามไปแล้วก็ป้ายบอลคืนมาให้กับครูเจมส์ครูเจมส์ก็มาอีกครั้งหนึ่งยังได้อยู่ครับแม่คืนมาที่ครูเจมส์อีกครั้งหนึ่ง ปรารถนามาแล้ว ชิปมาให้กับเพื่อนแม่ลูกนี้ยังติดอยู่ทางด้านเลือดสำโรงเลือดสำโรงค่อยๆลำเลียงบอลมาครับยังอยู่ในแดนของเลือดสำโรงป้ายบอลต่อมาหมายเลข7มาที่หมายเลข11อีกครั้งหนึ่งยังมีทางด้านหมู่11ครับทางด้านนนสวรรค์ป้ายบอลต่อมา ทางด้านหมายเลข30ครับแม่ลูกนี้31งัดบอลต่อมาขึ้นหลังก็ไม่ดีเท่าไหร่ติดที่ทางด้านหมายเลข12ทางด้านนนสวรรค์มาติดที่ทางด้านหมายเลข29ครับทางด้านนนสวรรค์มามียังมีเลือดสำโรงครับหมายเลข7ตามไปเล่นบอลได้ครับช่วงนี้บอลยังอยู่ที่กลางสนามมีทางด้านหมายเลข11ของทางด้าน
ไอ้อิมไปอิมนะ
นนสวรรค์ครับป้ายบอลมาปรารถนาแม่ลูกนี้จะป้ายบอลตกแต่ก็ยังถึงอยู่ครับนี่มาที่ทางด้านหมายเลข21 21 ลงนี้เงยหน้ามองหาเพื่อนแล้วลงปาดมาหน้าประตูครับแม่ ถึงมือเจเหมียวครับคว้าไว้ได้แล้วก็เปิดบอลยาวๆมาเลยทีเดียวมาที่ทางด้านหมายเลข 11ของทางด้านหมู่7ครับเลือดสำโรงเลือดสำโรงงัดมาก็ยังได้อยู่ที่เท้าของทางด้านหมายเลข11
ต้นมันปรับขึ้นสูงยังไง
11เงยหน้า12 12ป้ายบอลต่อมาให้จะให้กับหมายเลข10แม่ยังมีหมายเลข7ครับตามไปเล่นบอลได้มีทางด้านหมายเลข29ของบ้านโนนสวรรค์ครับป้ายบอลออกไปทางกราบซ้ายลูกนี้ยังได้อยู่ บอลมาป้ายบอลต่อมาให้เพื่อนมาที่หมายเลข21ของทางด้านโนนสวรรค์ครับน้องอิมมาแล้วครับค่อยๆลำเลียงบอลมาป้ายบอลต่อมาให้ปรารถนา ยังอยู่ที่บอลครับนี่เงยหน้ามองหาเพื่อนแล้วให้อิมอีกรอบหนึ่งมา อยู่ในเท้าของอิมแล้วเงยหน้ามองหาตู้แล้วแม่จะเปิดเข้ามายังได้อยู่ตอนซัดอีกรอบหนึ่งครับ เข้าไปแล้วครับเข้าหน้าต่าง อาจารย์รับเปลี่ยนตัวนะครับอาจารย์ หมายเลข15เลือดสำโรงครับออกครับ และหมายเลข13ครับ เลือดสำโรงครับออกครับ ทินน้อยออกแล้วครับ ทีมงานจอมยุทธไม่เสียครับทีมงานจอมยุทธไม่เสีย <laughs>
มันทำไมมันปรับไม่ได้วะ
15ออกหมายเลข 6ลงแทนก่อนครับและก็หมายเลข
ปรับให้มัน แบบต่ำกว่านี้
3ลงเล่นแทนครับชมกันต่อครับ เจมส์เปิดมาไม่ดีเท่าไหร่ครับนี่ยังได้อยู่ที่หมายเลข31ครับ ทางด้านนนสวรรค์มาติดที่ทางด้านเลือดสำโรงเลือดสำโรงป้ายบอลต่อมายังติดที่ทางด้านหมายเลข11ของบ้านนนสวรรค์หมุนบอลยาวๆมาเลยมาให้กับหมายเลข32ทางบ้านนนสวรรค์ลกบอลหนึ่งจังหวะมาติดที่เท้าของทางด้านเลือดสำโรงเลือดสำโรงยังปั๊มบอลมาได้อยู่มาลงไป2ครับยังลุกขึ้นมาเล่นได้อยู่ ไอ้บอลต่อมาปฏิบ้านนนสวรรค์ครับหมายเลข12 12 72แล้ว มาที่ทางด้านหมายเลข2บ้านโนนสวรรค์ป้ายบอลต่อมาใช้ของครูเจมส์แม่ลูกนี้ไม่ดีเท่าไรแต่ครูเจมส์ยังตามไปเล่นได้บอลได้ครับปรารถนาป้ายบอลต่อมาให้กับทางด้านหมายเลข31ครับตั้งบอลแล้วป้ายบอลต่อมาก็จะให้กับเพื่อนครับแม่ลูกนี้ ยัง อยู่ในตำแหน่งล้ำหน้าครับอาจารย์ครับเปลี่ยนตัวนะครับอาจารย์
ต้นทำให้มันเป็นเหมือนเดิม
หมายเลข18ครับเลือดสำโรงครับโอกครับ
ขึ้นเออ
ปล่อยดิ
และหมายเลข1ครับ ออกครับ
ทำไมถ่ายไกลๆแล้วมันไม่ชัดวะ มันต้องซูมอะแต่ว่าถ้าซูมมันก็จะไม่เห็นทั้งหมด
มาชมกันต่อครับทางด้านเลือดสำโรงจะได้ ลุกให้งัดมาครับยังไม่ดีเท่าไหร่มาติดที่ทางด้าน เลือดสำโรงอีกครั้งหนึ่งมาที่ครูเจมส์ครับปรารถนาใจมาก็ยังติดทางด้านเลือดสำโรงมาที่ทางด้านเลือดสำโรงมาที่ครูเจมส์อีกครั้งหนึ่งไปบอลต่อมาหมายเลข32เลยลูกนี้ล็อกบอลหนึ่งจังหวะแล้วเงยหน้ามองหาประตูแล้วล็อกบอลยังได้อยู่ไม่มาติดที่แผงหลังของทางด้าน เลือดสำโรงสกัดบอลลูกนี้ออกครับด้านหลังสนามไปเป็นลูกมุมธงของทางด้าน บ้านโนนสวรรค์หมู่ที่11ครับนี่11ครับถอยมาครับ เล่นสั้นครับมาที่ปรารถนา ไม่แต่บอลลูกนี้จะตามไปเล่นต่อครับ บอลมันออกไปแล้วนะครับนี่ เป็นลูกตั้งแต่เส้นประตูครับของทางด้านเลือดสำโรงครับ เอาคนไปยังพ่อแม่พี่น้องนะครับนี่ที่มาร่วมชมร่วมเชียร์นักกีฬาของเรานะครับนี่อาจารย์ครับเปลี่ยนตัวนะครับอาจารย์ หมายเลข11ครับเลือดสำโรงออกครับและส่งหมายเลข5ลงเล่นแทนครับ มาชมงานครับเจ๊เหมียวครับเจ๊เหมียวดุนบอลออกมาทางด้านกับซ้ายครับมีทางด้านบ้านโนนสวรรค์นะวิ่งกดดันมา หมายเลข22ครับของด้านเลือดสำโรงก็สกัดบอลลูกนี้ออกข้างสนามไปเป็นบอลทุ่มของทางด้านหมู่ที่11บ้านโนนสวรรค์ครับ31ปล่อยให้31เล่น32ก็ ไปบอลต่อไม้กับ32อีกครั้งหนึ่ง บอลยาวๆมาที่ทางด้านปรารถนา หมายเลข2เลยครับตรงนี้
เป็นลูกคอร์เนอร์ครับ
จะได้พุ่งตรงครับทางด้านบ้านโนนสวรรค์ครับ ปรารถนาครับ ครูเจมส์ครับอยู่ที่บอลครับป้ายบอลต่อมาสั้นๆให้กับทางด้านหมายเลข32คุณครูเหมือนกันครับนี่ป้ายบอลต่อยาวๆมาที่หน้าประตูเลยครับนี่คว้าไว้ได้ครับโอ้โห แต่เปิดบอลมาไม่ดีเท่าไหร่ครับยังมีทางด้านโนนสวรรค์ไม่เห็นลื่นไปครับลูกนี้มาที่หมายเลข11อีกครั้งหนึ่งบ้านโนนสวรรค์ยังอยู่ในกรอบเขตโทษของทางด้านเลือดสำโรงลบไปหนึ่งตัวยังมีหมายเลข5ครับตามไป ลูกนี้ครับยังไงป้ายบอลต่อมายังอยู่ในแดนของโคกสำโรงมาที่ครูเจมส์ตรง ไม่เหลือแล้วครับลูกนี้ โอ้ เข้าไปแล้วครับนี่ เป็น4-0แล้วครับนี่ เจเหมียวบอกว่า เซฟสุดๆแล้วครับลูกนี้จนปัญญาครับ <laughs> อ่ะ ยังไม่หมดเวลาครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ เล่นได้ครับนี่ยังอยู่ใน เกมอยู่ครับ หมายเลข12ครับของทางด้าน เลือดสำโรงครับป้ายบอลสั้นๆให้กับหมายเลข10หมายเลข10ล็อกบอลมาผ่าน2มาแล้วผ่าน3ไปแล้วแต่ยังไม่ผ่าน4มาที่ตัวสุดท้ายของทางด้านบ้านโนนสวรรค์ครับหนุนบอลยาวๆมาเลยมาที่ทางด้าน ซ้ายครับนี่มาที่ทางด้านหมายเลข29ของทางด้านบ้านโนนสวรรค์ป้ายบอลมาตรงกลางนี่ก็ไม่ดีเท่าไหร่ติดทางด้านหมายเลข2ของทางด้านบ้านโนนสวรรค์แหมติดยัง โนนสวรรค์ยังช่วยเคลียร์ออกมามาติดหมายเลข12มันเลือดสำโรงอีกครั้งหนึ่งเลือดสำโรงค่อยๆทำมาครับมีป้ายบอลออกมาล็อกบอลมาก็ไม่ผ่านทางบ้านโนนสวรรค์ยังมีแต่มันยังติดโคลนอยู่ครับติดทางด้านเลือดสำโรงหมายเลข12ไปแล้วครับเงยหน้ามองหาเพื่อนล็อกบอลหนึ่งจังหวะไม่ผ่านทางบ้านโนนสวรรค์ครับป้ายบอลสั้นๆไปทางด้านซ้าย หมายเลข21ป้ายบอลไปยังอยู่ทางด้านกลับซ้ายครับมีป้ายบอลสั้นๆมาให้กับหมายเลข11 11ค่อยๆลำเลียงบอลมายังติดหมายเลข7ไม่11ของบ้านโนนสวรรค์ยังตามมาเล่นได้อยู่ครับมีเงยหน้ามองหาเพื่อนแล้วป้ายบอลต่อมาสวยแล้วครับตัวนี้ทำเป็นช่องแล้วป้ายบอลต่อมาจะให้กับทางด้านศูนย์หน้าของทางด้านโนนสวรรค์เดินโดนลูกเลือดสำโรงครับปาดบอลออกมาก็ไม่ดีเท่าไหร่ยังติดที่ทางด้านหมายเลข8 8จ่ายบอลมาให้กับ11อีกครั้งหนึ่ง11ล็อกบอลจังหวะมาแล้วครับค่อยๆลำเลียงบอลมาที่หมายเลข21 21ของทางด้านบ้านโนนสวรรค์ยังได้อยู่กับอิมจ่ายมาให้กับครูเจมส์ ปรารถนาลงส่งเลยครับลูกนี้ยาวๆมา โอ้ประตูพลาดไปแล้วครับแต่ยังมีตัวสุดท้ายของทางด้านเลือดสำโรงครับ ป้ายบอลมาสกัดบอลมาเข้ามือทางด้านผู้รักษาประตูครับมาที่ทางด้านเลือดสำโรงครับหมายเลข2หมายเลข2ล็อกบอลอยู่ไม่มีเพื่อนมารับบอลก็จ่ายกันสั้นๆใกล้ๆมาที่ออมสินครับออมสินป้ายบอลต่อมากับหมายเลข10หมายเลข10ก็ติดทางด้าน หมู่11ครับป้ายบอลต่อมาอีกครั้งหนึ่งมาที่ทางด้าน เลือดสำโรงไม่พลาดไปครับมาที่ทางด้านเลือดสำโรงอีกครั้งหนึ่งมีตัวซ้ายก็ตามมาเก็บมากกว่าครับตรงนี้ ครับเปลี่ยนตัวเลยครับอาจารย์ หมายเลข10บ้านโนนสวรรค์ครับออกครับและส่งหมายเลข17ครับครูเจมส์พักก่อนครับ เชิญครับหมายเลข17ของทางด้านบ้านโนนสวรรค์ครับ ลงเล่นแทนครับ มาที่ทางด้าน ไอ้ ครับ ไปบอลออกไปครับเป็นบอล ตั้งเตะจากเส้นประตูครับ
ครึ่งแรกไอ้ต้นลืมถ่ายเลย
นี่ครับกีฬาบ้านไซเกมไม่ธรรมดาครับมีชาวต่างชาติมาชมด้วยครับ
มั่ว 2 นาที 2 นาทีแรก
มาดูมาจากประเทศอะไรครับนี่ดังแล้วครับบ้านเราดังแล้ว ไม่ธรรมดาโอ้โหเจเหมียวเกมไม่ได้ครับ เจเหมียวโดนบอลยาวๆมาติดทางด้าน หมู่11ก็สกัดบอลลูกนี้มาไม่ดีเท่าไหร่ครับนี่เป็นบอลทุ่มของทางด้านเลือดสำโรงครับ เลือดสำโรงครับแต่หมายเลข3 17ค่อยๆถูค่อยๆถ่ายไปยังติดทางด้านหมายเลข3ของทางด้านเลือดสำโรงมาติดที่ทางด้านหมายเลข11อีกครั้งหนึ่งมา17 17ไปบอลต่อมาให้กับหมายเลข21ครับ21เงยหน้ามองหาประตูแล้วครับยังไงลองปาดบอลไปก็ยังติดทางด้านเลือดสำโรงมาที่ทางด้าน เหนียวนนสวรรค์ครับจะยิงครับลูกนี้ยังติดทางด้านแผงหลังของทางเลือดสำโรงครับ12 12 แล้วก็งัดบอลออกมาป้ายบอลต่อมาไม่ดีเท่าไหร่ครับยังติดจังมีทางด้านเลือดสำโรงกันหมายเลข6ตามมาสกัดบอลลูกนี้มาออกมาจากเขตประตูก่อนมากันมาที่หมายเลข11 11ทางด้านบ้านโนนสวรรค์11ค่อยๆลำเลียงบอลไปป้ายบอลต่อไปให้กับหมายเลข21ลง ตามจังหวะเดียวมาเลยติดทางด้านหมายเลข3ของทางด้านเลือดสำโรงครับเลือดสำโรงป้ายบอลต่อมาให้คำสิงก็ยกบอลมาไม่ดีเท่าไหร่ยังติดที่ทางหมายเลข1หมายเลข1ยังตามเลี้ยงบอลได้อยู่ป้ายบอลต่อไปหน้าประตูยังติดที่แผงหลังของทางด้านเลือดสำโรงครับตอนนี้ต้องช่วยกันไม่เสียประตูเพิ่มแล้วครับตอนนี้มาที่ทางด้านหมายเลข11 11ป้ายบอลต่อไปสั้นๆมาที่ทางด้านหมายเลข1ครับหมายเลข1หมายเลข1ทางด้านโนนสวรรค์ครับ ตอนนี้ป้ายบอลต่อไป หมดเวลาการแข่งขันครับ เป็นนั้นว่าคู่นี้ครับ เป็นทางด้าน โนนสวรรค์หมู่ที่11ครับเอาชนะทางด้านเลือดสำโรงไป ด้วยสกอร์4-0ครับนักกีฬาเชิญกลางสนามเลยครับนักกีฬา